สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตหอมกินดอกกันหน่อยครับ ตอนนี้ ช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วงที่เราจะได้กิน ผลผลิตของดอกหอมครับเนี่ยครับ กำลังออกเต็มเลยครับนู่นเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเดินมาฝั่งนี้ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เวลาเขาออกเขาก็ออกเยอะอย่างเงี้ยครับนี่เก็บไปหลายรอบแล้วนะครับ เต็มเลยออกดอกสวยๆนี่ครับ เนี่ยตุ้มๆอย่างเงี้ยครับอร่อยหวาน แม่ผัดใส่ตับก็ อร่อย ใส่หมูสามชั้นก็ยิ่งอร่อยเฮ้ สวยๆเลยครับออกเต็ม เห็นไหมครับขาวโพลนเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยครับ ก็ได้เวลาต้องเก็บแล้วครับเนี่ย เราไม่ต้องปล่อยให้เขาออกดอกขนาดนี้แล้วครับเอาแค่ดอกตุ้มๆแบบนี้แหละครับ ยิ่งหวานอร่อยครับ งามๆเลยครับ <coughs> ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ดอกหอมกำลังออกครับ เนี่ยเวลาเขาออกนี่ออกพรึบเรื่องกินเองนี่ไม่ทันแล้วครับกินไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันเยอะ ของผมก็ปลูกเยอะเนาะก็ นอกจากเราได้แบ่งปันญาติพี่น้อง เหลือจากแบ่งปันเหลือจากกินเราก็เอาไปขายได้ครับเนี่ยครับ ขายได้ทั้งดอกขายได้ทั้งต้นพันธุ์นี่ อีกหน่อยในต้นพันธุ์นี่ก็มีจองไว้หลายคนแล้วครับมีจองไว้เยอะแล้ว ก็เดี๋ยวทยอยส่งเรื่อยๆครับ ก็เมื่อชุดนี้ครับดอกดอกของเขาชุดนี้หมด ก็จะกลายเป็นต้นพันธุ์ต่อไปครับ ก็เตรียมจัดส่งให้คนที่จองไว้เหมือนเดิมครับ คนอยากได้ก็เยอะเนาะทักสอบถามอยู่มาอยู่เรื่อยครับ อันนี้ดูครับแตกกอ ต้นต้นหนึ่งเนี่ยนี่ปลูกต้นเดียวนะครับเนี่ยดู ถ้าสมบูรณ์เนี่ยต้นเขาจะใหญ่อย่างเงี้ยแหละครับ แต่กอดีมากไม่ต้องห่วงเลยเรื่องแตกกอ ครับ หอมกินดอก สวยๆสำหรับ ท่านที่อยากได้พันธุ์หอมกินดอกเนาะ อันนี้ไม่ใช่เป็นไม่ใช่บัวเลยนะครับ หอมกินดอกกับบัวเลยนี่จะคนละพันธุ์กันครับ ใครสนใจ อยากได้พันธุ์เนาะเนี่ยเนี่ยพันธุ์ พันธุ์งามๆสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ เนาะ ใครอยากได้ก็ทักสอบถามได้ครับทักสั่งจองไว้ได้ครับ กินดอกชุดนี้เสร็จนะครับ ก็คือจนเขาสุด จนเขาไม่ออกดอกแล้วครับ แล้วก็ จะเอาทำเป็น ต้นพันธุ์ต่อไป ทักสั่งจองไว้ได้ครับถ้าใครอยากได้ โอเคนะครับมาอัปเดตหอมกินดอกแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ